สวัสดีครับผมมาทำอะไรครับนี่
ปลามาดูปลา
อ้าวบ่เคยเห็นเนาะ
ได้นี่ได้มาเมื่อไหร่นี่
เมื่อเช้าเนี่ยนี่
เมื่อเช้า
ไปไหล8 เซน
เนี่ย
เมื่อคืนนั่นนี่
เดี๋ยวดูในกล่องโฟมก่อนนะ
มีไหม
โอ้
เรียงแถวกันเลย
แสดงว่าปลามันร้อน
ปลามันร้อนปลาหน้าร้อนมันก็ต้องใส่เย็น
ใช่ มันร้อนนะนี่
<laughs>
ฉลาดที่ว่ามีน้ำแข็งด้วย
เอาออกเลยน้ำแข็ง
โอ้
มีเยอะเอาออกทิ้งเด้อบ่ทิ้งนอกเลย
เอาไว้กินไม่ได้เหรอ
<laughs> เอ้ยเป็นไรมองมาก็พอได้พี่น้องเมื่อคืนนี้นี่ร่องเดียวครับเอาปลาโยนทิ้งทำไมเอาไปแล้วบ่
เอ้า ไม่ใช่
<laughs> ครับครับมีลูกพี่มา ทำให้เลยได้วันนี้เอา
ลูกพี่จะมาลักปลาไปกินนี่นะ
เอา ว่าจะไม่เอา เอาไปปิ้งไหม
ไปปิ้ง
ครับ
ทอดราดน้ำปลาเนี่ย
ท
โอ้โห
อดราดน้ำปลา ร้านว่ายังไงก็
อันนี้
ตะตุ้ม
นี่เขาเรียกปลาอะไรเนี่ย เขาเรียกปลาอะไร
อันนี้ปลาปากปลาเปลี่ยนปลาเปลี่ยนปลาปากปลาเปลี่ยนนะครับ
เหรอ อ๋อมีได้แต่ปลาแบบนี้เหรอ
เอายังสดอยู่เลยนี่ปลาไม่ได้เน่าเด้นี่ขายได้เลยนี่เนาะ มันใส่น้ำแข็งมันแข็งเลย
อืม
ถ้าใส่น้ำแข็งนี่จะไม่อ่อนเนาะ
อันนี้คนละอย่าง
ปลาปากอันนี้ ปลาปากปลาเปลี่ยนเขาเดิน มันเปลี่ยนปลาเปลี่ยนมันจะเป็นแบนๆนี่นะ
แต่มันตระกูลเดียวกันน่ะเนาะ
ตระกูลเดียวกันปลาข้าวคือกันนะเนี่ยนะมันจะเป็นปลาเปลี่ยนปลาปาก โอ้คักเลยพี่น้องตัวงามๆเลยครับ
อืม
เอาขายนะครับขาย
อุ้ย
โอ้
เดี๋ยวนะนี่นะ
ของแท้มีตัวเดียว
ฮะ
<laughs> ตัวเดียว
เหรอ มีตัวเดียว
ตัวเดียวเลย
อะไรมันไม่เรียกพวกมาเลย
<laughs>
อีจักโลนี่
ฮะ
กิโลนี่
ไม่ได้รู้ไม่บริษัท ปลาสดๆเลยพี่น้องใส่น้ำแข็งก็อย่าแข็งก็เล็กเลยเนาะ
เมื่อเช้านี่เหรอ
เมื่อคืนนี้
อ๋อ
ไปแต่3 ทุ่ม
อ๋อ
ปิดร้านแล้วก็ไป พอได้อยู่ได้กินพี่น้องวันนี้มีแต่ปลาปาบปลาเปี้ยน อันนี้มันยัก น้อยแล้วครับมื้อนี้ตอนมื้อฝนตกมื้อหันโอ้ยเขาเจ้าขึ้นลองละ30 โล40 โลเนาะจะทุ่มเนาะ
อืม
แต่ว่าตอนนี้ก็เอาเท่านี้แหละเขา บ่ค่อยมีเวลา
ปนกันไปตัวเล็กตัวใหญ่
ตัวเล็กตัวใหญ่ ปลาปากปลาปาก ปลาปาก ปลาข้าว ตัวใหญ่บ้าน เอาซื้อปลาข้าวไปย่างเลยครับเด้อ ขายถูกๆครับ
นี่ต้องนี่เนาะ
อะไรปลาอันนี้ก็
ที่เราทำตากแดดไง
ปลาอีเป็ดปลาเตอพันเอิญคำตัวเล็กเอิญปลาเวียนไฟ
เนี่ย เหรอ
สนใจไหมปลาขายถูกๆ โอ้พนักงานนี่
บันเหนียบันเหนีย
ปลาสดๆใส่น้ำแข็งคักคักก็ใส่ตู้เย็น ใส่น้ำแข็งมาแล้วที่สดเลยปลาสดเอาขึ้นมาใส่น้ำแข็งรถ
ปลาสดนะเนี่ยถ้าเป็นปลาเขาทรายยิ่งกว่านี้อีกนะนี่ปลาสดนะ
อ้าว <laughs> ปวดท้องเลย
เนี่ย
แล้ว
ฮะ
ฮะ
ถุงขยะถุงดำเขาเดียวถุงน้อย
ฮะ เอาผมขายโล60ครับวันนี้ลดลงมาอีกครับ60บ้านใกล้เรือนเคียงซื้อ โอนก็ได้นะครับโอนเกินมาก็ได้มูเป็นเทคุณหมอ
ล้างมือก่อนนะ
อ้าวล้างทำไม
ล้างมือ
เสร็จแล้วอ่ะเอาเถอะ
เอาทุก
อ่ะ
ยายซื้ออะไรน่ะยายเนี่ย
ถุงขยะ
ไปขายของ
อ่ะเดี๋ยวถุงขยะ
เนี่ยยายไปหยิบมา ยายไปหยิบมาเลยครับ
<laughs> เอ้าแม่แล้ว ขยะแท้เลยนะ
ยายมาซื้ออะไรแน่เนี่ย
<laughs> เอาซื้อถุงไปใส่ขยะไม่ใช่ซื้อถุงขยะ
อ่าใช่ ถ้ายายซื้อถุงขยะยายเอาไปหยิบเอาเลย
<laughs>
ยายบอกเดี๋ยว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 ตัวใหญ่ไว้เอาตัวปลาขี้เกียจไว้
จะได้กิโลนี่
5
5 โลครึ่งเหรอ เอาตัวนี้ใส่น้ำเด้เอาตัวนี้ใส่น้ำเด้
อุ้ย ไก่ว่ะ เดี๋ยวก่อนดิ ได้
อ้าว 3 โล
อ้าวเกื อบไม่ผมถูก
อ้าว
นะ
อันนี้เด็กอันนี้ก็4แล้วนี่
นี่อันนี้อีกเป็น5 โลพอดี5 โล5 โล 3อ้าวไป
<laughs> เอา
บ้าหรือเปล่า5 โลครึ่ง6
5 โลครึ่ง6
5 โล 6
ก็อยู่ระหว่าง5 โลแล้วเพราะว่ามัน
ไอ้นี่หักไอ้นี่อีกอะ
คนละอัน ประมาณ2 ขีด
หักออก
หักยังไง
หักไม่ได้เนาะต้องทุบ
<laughs>
เฮ้ยถ้าหักไอ้นี่ออกไม่ได้ต้องทุบ
หักยังไง ไม่ได้เนาะ แต่หักกล่องโฟมนี่ได้อยู่เนาะ
นี่ถ้าเราขายพร้อมนี่ไปเลยปีเนียมโลอะไรอ่ะใช่ป่ะ
ผมซื้อมา80 บาท
เนี่ยขายพร้อมไอ้นี่ไปเลย เขาบอกโอ้ยไม่แพงอ่ะไอ้นี่เท่าไหร่แล้ว ต้องโฟมอีก อันนี้กี่กิโล 2
เอากล่องโฟมเอาน้ำแข็งข้างในน้ำเนาะ เอาคลิปนี้ไว้ซ้ำนี่แหละครับผมในมุกเด็ดพร้อมเนาะตะตุ้มเนาะเว้าดัวหัวม้วน
ม่วน
ทั้งคนไทยทั้งคนอีสาน
เอาไม่เห็นแถมอะไรให้ผมบ้างเลย
เดี๋ยวค่อยเอานอกไม้หลังไม้
เหรอ
เอา นี่แหละครับพอได้อยู่ได้กินนะครับนี่
มาตั้งนานเนี่ย
ซ้ำนี่แหละ ได้แต่ปลาข้าวนี่แหละพี่น้อง ครับเอาคลิปนี้ไว้ซ้ำนี่แหละครับผมขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับเด้อ สวัสดีครับผม